ต่อไปก็เชิญรายการ
จะไม่ขึ้นลงสักครั้งขอมอบใจใจวาจาก็พระบิดาองค์เดียวแน่นอน ทำให้เราเป็นหนึ่ง เราพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน และเราได้ร่วมใจ เราจะไป ตามน้ำพระทัย และไม่มีใคร ขอ แม้หนทางยากไกล เราจะไม่ เรารวมกัน ในองค์ในพึ่งพาในพระองค์ เราจะรวมแรงใจ จะใครที่ลองเป็นหนึ่ง พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย เมื่อเราได้ร่วมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปไม่ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวั่นไหว เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู
ปกครองแบบอิสระแล้วก็เป็นคริสตจักรระบบและที่เป็นท่านดังนั้นเราจะเลือกเจ้าหน้าที่ทุกปี ทุกปีก็คือ ตามที่เราเอาแบบของฟิลิปปินส์ก็คือ ผู้หนึ่งจะดำเนินดำรงตำแหน่ง ไม่เกินสองสมัย ก็หมายความว่าถ้าเป็นมัคคนายกก็จะเป็น ถูกเลือกอีกปีต่อมาก็สองสมัยแล้ว ที่อื่นก็จะถูกเลือกไปเป็นเลขาอะไรก็ได้แบบนี้เราจะเปลี่ยนทุกปีนะดังนั้น เราจะเชิญเจ้าหน้าที่ที่ได้ถูกเลือกในปีที่ผ่านมา เชิญทั้งหมดเลยนะครับ มัคคนายกผู้ปกครองนะครับ สุภาพบรรทม แล้วก็ เลขานุการเห็นยิ่งนะครับ นี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เราได้เลือกและก่อนรับคนที่นี่ที่นี่เป็นข้างหลังนี้ จนสำเร็จกิจการที่เจ้าหน้าที่ชุดนี้ได้ทุ่มเทเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สิ่งนี้จะอยู่ในความทรงจำของสมาชิกทุกคน และก็ผู้รับใช้พระเจ้าและเราทุกคนตลอดไป ท่านได้ให้ สถาปนิกจุฑาทิพย์พงศ์ประศรีเป็นที่ปรึกษา และสถาปนิกปัญญากรเกิดจันทร์เป็นที่ปรึกษาซึ่งเป็นสมาชิกที่คริสตจักรแล้วก็ กิตติเดช สายอาจซึ่งเป็นวิศวะโยธา แล้วก็สันติภาพสายอาจซึ่งเป็นวิศวะไฟฟ้า แล้วก็อนุศรีมุกดาก็เป็นวิศวะโยธาได้ร่วมกันเป็นที่ปรึกษาแล้วก็บริษัทสามสี่โมงเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง จนสำเร็จดังนั้น
ในพึ่งพาในพระองค์ เราจะรวมแรงใจ จะใครที่ลองเป็นหนึ่ง พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย และเราได้ร่วมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปไม่ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวั่นไหว เพราะเราร่วมกัน ในองค์พระเยซู
ขอสัญญาต่อพระพักตร์พระเจ้า
และต่อหน้าที่แต่คุณนี้ว่า
และต่อหน้าที่แต่คุณนี้ว่า
เราจะทำหน้าที่ของเรา
เราจะทำหน้าที่ของเรา
อย่างซื่อสัตย์
อย่างซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
และรักษาทรัพย์สิน
และรักษาทรัพย์สิน
ของคริสตจักรนี้ไว้
ของคริสตจักรนี้ไว้
เพื่อเป็นสถานที่
เพื่อเป็นสถานที่
นมัสการพระเจ้า
นมัสการพระเจ้า
และเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า
และเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า
ว่าเราจะใช้
ว่าเราจะใช้
เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า
เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า
สืบสืบต่อไป
สืบต่อไป
จะเป็นสถานที่ประกาศเผยแพร่ข่าวประเสริฐ
จะเป็นสถานที่ประกาศเผยแพร่ข่าวประเสริฐ
ของพระเยซูคริสต์
ของพระเยซูคริสต์
ต่อหน้าคนทั้งหลาย
ต่อหน้าคนทั้งหลาย
ในละแวกนี้
ในละแวกนี้
และที่อื่นๆตามที่พระเจ้า
และที่อื่น ตามที่พระเจ้าทรงนำ
ผมพาพี่น้องไปถวายบ้านนะเพราะว่าคนบ้านอิสราเอลรู้ว่าของทุกสิ่งอย่างพระเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้อวยพรนะครับเขาจะถวายบ้านไปไปนาเรื่องสวนนะครับเพื่อให้พระเจ้าอวยพรใช่ไหมครับ วันนั้นผมจำได้กำลังนำเพลงแล้วก็มีสมาชิกคนหนึ่งมาบอกผมนะครับอาจารย์ถ้าเราถวายบ้านให้พระเจ้าแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ไม่จริงไม่ใช่พระเจ้าเป็นเจ้าของเป็นผู้สร้างนะครับเพื่อให้อวยพรน้อง เด็กคนหนึ่งเอาขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวไปถวายให้กับพระเยซูอ่าไหมครับพี่น้องแต่พระเจ้าอวยพระพรใช่ไหมครับให้คนห้าพันคนกินนะครับแล้วเหลือเก็บได้อีกอะไรครับอีกสองกระบุงถ้าเราถวายเวลาให้กับพระเจ้าจำได้ไหมครับมารีมารีนั่งใกล้พระบาทพระเยซูฟังพระเยซูและสุดท้ายมารีได้สิ่งที่ดีที่สุดและไม่มีใครแย่งสิ่งที่นั้นไปได้ ไม่มีอะไรสูญเปล่าเมื่อเรานำมาถวายให้กับพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพรนะให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับพี่น้องครับผมอยากจะสนใจเรานะครับก็ผมจะนำนะครับ ในการกล่าวคำถวายอาคารที่ประชุมนมัสการของคริสตจักรครับแบ๊บติสต์สกลนครนะครับ ก็ และเทิดพระเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ซึ่งเป็นพระผู้ให้รอดของเรา และเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเล้าโลมจิตใจของเราเป็นครับ เพื่อนมัสการพระเจ้า และเพื่อพระเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อเป็นสถานที่เผยแพร่พระวจนะของพระเจ้า เพื่อประกอบพิธีศีลมหาสนิทและพิธีบัพติศมา เพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมเด็ก และอนุชน ให้รักเคารพให้เกียรติบิดามารดา และเป็นสถานที่ ให้ทุกคนในครอบครัว ได้ร่วมใจกันนมัสการพระเจ้าผู้สูงศักดิ์ที่สุดในจักรวาลผู้ทรงรักเรามากที่สุดคือพระเยซูคริสต์
เราจึงถวายอาคารที่ประชุมของคริสตจักรไว้แด่พระเจ้า
เพื่อเป็นสถานที่ปลอบใจสำหรับคนที่มีความทุกข์ เป็นสถานที่เสริมกำลังแก่คนที่อ่อนกำลัง เป็นสถานที่ช่วยชูใจคนที่ถูกทดลอง และเป็นสถานที่ปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและอบรมในทางธรรม
เราจึงขอถวายอาคารที่ประชุมนมัสการ ได้เป็นของ
ซึ่งเป็นสถานที่
สุขภาพของท่าน ขอให้เราร่วมใจกันในอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพ ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งผู้ทรงฤทธานุภาพ อันสร้างทองเหนือฟ้าสวรรค์ และทรงเป็นพระผู้ช่วย โลกให้รอด ผู้ทรงให้เรา ทุกคนจากบาปของเรา ทรงเป็น ผู้ที่ให้ชีวิตนิรันดร์แก่เราในพระคริสต์ และ อธิษฐานของพวกท่าน พระองค์ได้ทรงอวยพระพรพวกท่านให้ มีอาคารหลังใหม่สองเชิงแคนการที่ คือพระพรของพระองค์ ในพระคัมภีร์กล่าวว่าพระคริสต์ ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรแห่งฉะนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้คริสตจักรแห่งนี้ จะรักษา คำสอนของพระเจ้าอย่างถูกต้อง และผู้เชื่อทุกคน ตรองบทเพลงสรรเสริญพระองค์ และมีการสามัคคีธรรมอย่างสนิทสนม กันอย่างพี่น้องข้าพระองค์อธิษฐานว่า สมาชิกทุกคนจะรักกัน มากขึ้น และจะรับใช้พระเจ้าอย่างเจริญ
และ พระทัย และเจ้าที่รับนำไว้ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และยอมพลีโลหิตเพื่อไทย ทรงเลือกคนจากทุกทางนำให้เป็นคริสตจักรอันเดียว ตามความรอดของคริสตจักรนั้นคือเชื่อพระเจ้าองค์เดียว มีความหวังในพระคุณ และทรงสรรเสริญพระนาม รวมจินตานิบังเกิดไรเพียงใจของแผ่วแววมา คนทุกลำบากความยากเป็นลำเป็นเข้าสู่ส
พระ แห่งคริสตจักรรับความสุขแต่เมื่อแผ่ความรอด ตา ลงมาบังเกิดความชื่นใจและเห็นชัดด้วยตาวา ปริจากใจใจ นา แล้วของแผ่วยุทธกายา เรือที่จะอยู่ในโลกนี้ก็รักพระองค์มากมาย รวมใจกับพระผู้ช่วยไทยรวมกับผู้เชื่อทั้งหลาย ที่ล่วงผ่านไปก่อนนานแล้วของแพ้อยู่ในวิมาน ขอพระองค์เทพระพรให้ยามไม่อยู่ด้วยไม่นาน
ฟิลิปปินส์และ Congregation of Baptist ขึ้น โดยศาสตราจารย์ดรโรเบโต ปิเกบานา แห่งคริสตจักรพัฒนาธิคุณแล้วก็คริสตจักรพัฒนาธิคุณได้ส่งมิชชันนารี มาที่นี่แล้วก็เริ่มต้น ก็คือศาสตราจารย์อาตูโรเอเนียนและ มาดามที่ครอบครัวได้มาที่สกลนคร ได้มาบุกเบิกปลูกคริสตจักรแล้วก็ผู้ร่วมรับใช้พระศาสตราจารย์เดลฟินอิกาเต้ มาดามเมล่าและครอบครัว แล้วหลังจากนั้นก็จะมี มิชชันนารีที่เป็นโสด มาดามลอเดสโฮม มิสมารินากาซัส อาจารย์อันโบโตเอลปาดูล่า มิสโซโคโรโคตามิสเฟสบูกิได้ร่วมในการรับใช้ จน เกิดคริสตจักรและจนถึงพวกเราปัจจุบัน ก็มีมิชชันนารีมาจากคริสตจักรพัฒนาธิคุณที่เป็นคนไทยต่อไป ทั่ว ก็ขอ ระลึกถึงสำหรับผู้เริ่มต้นการที่ คริสตจักร
ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ เขาเป็นไผมาจากไส ไม่มีใครรู้ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมศาสตราจารย์ดรคำนึงใจยสุข ครับ เป็นผู้รับใช้ ของคณะคริสเตียนสัมพันธ์ แห่งประเทศไทย ในมูลนิธิคริสเตียนสัมพันธ์ ครับ มูลนิธิคริสเตียนสัมพันธ์เนี่ย ได้รับกรณีพิเศษ เพราะว่ามูลนิธิทั่วไปก็จะเป็นด้านสังคมสงเคราะห์เท่านั้นเอง แต่ว่าคริสเตียนสัมพันธ์ของเราสามารถที่จะเผยแผ่ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ได้เลยนะครับทั่วราชอาณาจักร และทีนี้